สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใน Lab นะคะ ในปัจจุบันนี้ที่โลกเรามีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทด้านโลจิสติกส์มากยิ่งขึ้นเนี่ย ในฐานะเราที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะก้าวสู่อาชีพด้านโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเนี่ย จะมีการนำประสบการณ์และอื่นๆในการทำ Lab ไม่ว่าจะเป็น WMS TMS หรือว่า VR เนี่ย มาต่อยอดและเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรบ้าง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ระบบ WMS หรือระบบจัดการคลังสินค้านะคะ พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ว่า WMS ไม่ได้มีไว้แค่เก็บของ แต่เป็นเหมือนสมองของคลังสินค้าเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยที่ระบบ WMS เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าของที่มาเนี่ยมีเท่าไหร่ ต้องเอาของไปเก็บไว้ตรงไหนบ้าง อีกทั้งยังทำให้การงานของเราเนี่ยมีความรวดเร็วและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ
และในหัวข้อถัดไปนะคะ
WMS นะคะ หยิบหรือจับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบสินค้าตามออเดอร์นะคะ หรือว่าตรวจนับสต็อกนะคะ WMS นะคะ ก็ช่วยให้เรานะคะทำงานได้อย่างแม่นยำ ลดความผิดพลาดค่ะ แถมยังวางแผนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเดินวนให้เสียเวลาอีกต่อไปค่ะ
ต่อมานะคะคือระบบการจัดการการขนส่ง หรือว่า TMS ค่ะ TMS ใช้วางแผนเส้นทาง ลองจินตนาการดูนะคะว่า TMS สามารถวิเคราะห์ข้อมูลการจัดส่ง สภาพการจราจร และปัจจัยต่างๆ เพื่อสร้างเส้นทางการขนส่งที่ดีที่สุด ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายน้ำมัน แถมยังช่วยให้เราขนส่งสินค้าไปยังมือลูกค้า ได้ตรงเวลามากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ถัดไปนะคะ
TMS ติดตามจัดการสินค้า ไม่ว่าสินค้าเรานะคะจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์ค่ะ ผ่านระบบ TMS ค่ะ แถมยังช่วยจัดการเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ กับการขนส่งแบบดิจิทัลค่ะ
อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่เราได้ทำใน lab ก็คือ VR หลายคนอาจจะเข้าใจว่า VR เนี่ยเอาไว้เล่นเกม แต่ไม่ใช่ค่ะ มันยังสามารถไปจำลองภาพเสมือนจริงในการทำงานได้อีกด้วยนะคะ อย่างในคลังสินค้าพนักงานใหม่ก็สามารถฝึกภาพแบบเสมือนจริงได้ด้วยค่ะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจน และก็ปลอดภัย แล้วก็เข้าใจขั้นตอนได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
VR จำลองการทำงานนะคะ ช่วยให้เราสามารถทดลอง Layout ใหม่ของคลังสินค้า หรือกระบวนการทำงานต่างๆ ได้ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงค่ะทำให้เราเห็นถึงปัญหาที่ควรแก้ไข และสามารถปรับปรุงได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นการลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ
เห็นไหมคะว่าเทคโนโลยีที่เราได้เรียนรู้ใน lab อย่าง WMS TMS และ VR ไม่ใช่แค่เรื่องในห้องเรียน แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้พวกเราก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในอาชีพด้านโลจิสติกส์ การทำความเข้าใจและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ จะเป็นทักษะที่สำคัญมาก ๆ พวกเราเชื่อว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกของการขนส่งและคลังสินค้าไปอย่างสิ้นเชิง และพวกเราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้น ขอบคุณค่ะ